สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลงเสียงที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมผ่าน Microsoft Teams ให้เป็นข้อความใน Microsoft Word แบบ Real Time อย่างเช่นถ้าตอนนี้มองดูบนหน้าจอผมนะครับ ผมเปิด Microsoft Word ไว้นะฮะ ตอนนี้ผมพูดอะไรไปผ่านตัว Microsoft Teams ระหว่างการทำประชุมหรือว่าสอนเนี่ย ข้อความเหล่านั้นก็จะปรากฏเป็นตัวอักษรของ Microsoft Word ขึ้นมาแบบทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าพวกนี้นะครับทำกันยังไง อันนี้เดี๋ยวผม stop ตัว listening ตัวนี้ไปก่อนอ่ะอันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู setting แล้วกันนะฮะวิธีการเป็นอย่างนี้นะครับ ในนี้เนี่ยผมมีเครื่องคอมอยู่ สอง เครื่อง เครื่องหนึ่งเป็นเครื่อง Mac นะครับ จะเป็น Windows หรืออะไรก็ได้พอดีที่บ้านผมเนี่ยมี Mac หนึ่ง เครื่อง Windows หนึ่ง เครื่องเนี่ย แล้วก็ log on ด้วย Microsoft Teams อยู่ และอีกเครื่องหนึ่งชื่อว่า Demo User เครื่องนี้จะเป็นตัว Windows นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องสำหรับใช้ในการอัดเสียงที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมนะฮะ ก็คือแปลงเสียงเป็นแบบ Real Time นะครับ หรือจะมีกี่เครื่องก็ได้ โดยที่เครื่องที่เป็นตัว Windows ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เครื่องนี้แชร์ตัวสกรีนของเขาขึ้นมาให้ที่ประชุมนะฮะ เพื่อจะได้ดูว่าจะต้อง set up ยังไงบ้างนะครับอตอนนี้ผมให้แชร์มาละ แล้วก็เครื่องนี้ผมจะขอ request control เพื่อที่จะคลิก เหมือนกับว่าไป control เครื่องที่เป็นของ demo user ได้นะฮะผมคลิก request ตรงนี้ไป อีกฝั่งหนึ่งก็คลิก allow นะครับ อนุญาตเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะปิด participant จะได้เห็นหน้าจอใหญ่หน่อย บนฝั่งของเครื่องที่จะใช้แปลงเสียงแบบ real time นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mac หรือว่า Windows นะครับ ให้ทำแบบนี้ อย่างแรกเข้ามาที่หน้าเว็บตัวนี้นะครับ ก็คือ v b audio dot com slash cable เนี่ย แล้วในนี้นะครับก็ให้ดาวน์โหลดตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะทำหน้าที่เหมือนกับว่าเป็นตัว virtual device เนี่ย ที่จะเอาเสียงที่สมมุติว่าปกติเสียงมันจะออกไปที่ลำโพงใช่ไหมครับ ให้เสียงตัวนั้นนะครับ แทนที่จะออกลำโพงเนี่ยมาเป็น Input ให้กับไมโครโฟนอัตโนมัติภายในนะ อันนี้คือหลักการของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมสามารถติดตั้งตัว driver ตัวนี้เข้าไปบนฝั่งไม่ว่าจะ Mac หรือ Windows นะครับ อย่างเช่นในที่นี้นะตัว Windows เนี่ย พอสมมุติว่าเครื่องนั้นใช้ในการประชุม สมมุติว่าเป็นผู้ฟังอยู่เนี่ย เสียงแทนที่จะออกไปที่ลำโพง มันก็จะถูกแปลงให้เป็นเสมือนว่า มีเสียงเข้าที่ไมโครโฟนของเครื่องเป็นการภายในเอง ทำให้เราสามารถใช้ความสามารถของตัว Dictate ใน Microsoft Word หรือว่า Voice Typing ของ Google Docs เนี่ยในการแปลงคำพูดนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมเนี่ยให้มาเป็นข้อความในเอกสารได้ทันที มาดูวิธีการติดตั้งตัวนี้ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็ดาวน์โหลดมานะ แล้วก็เซฟเข้าไปในเครื่องเรานะครับ เซฟเสร็จก็ Open ตัวนี้นะ Open ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัวพวกนี้เยอะแยะก็คือหลักๆ เราจะแตกไฟล์พวกนี้ออกมานะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราใช้โปรแกรมอะไร เดี๋ยวผมเอาแบบนี้ดีกว่า แทนที่จะ Open ตรงนี้มาเปิดด้วยไฟล์ Explorer เห็นจะๆก่อนดีกว่านะเราก็ได้โปรแกรมตัวนี้นะครับ เล็กๆขึ้นมา ก็คลิกขวาไปร้านนี้ผมบอกว่า extract ไปที่โฟลเดอร์นี้อ่าเราก็จะได้ตัวโฟลเดอร์นี้ขึ้นมานะฮะภายในโฟลเดอร์นี้เนี่ยก็จะมีตัวติดตั้งนะครับ ก็จะมีแบบเวอร์ชันหกสิบสี่ บิตกับ สามสิบสอง บิตนะฮะ อันนี้ก็ต้องไปเช็คว่าเครื่องเรานะครับ เป็นแบบไหน อย่างเช่นเครื่องผมเป็น Windows สิบ นะครับ แบบ หกสิบสี่ บิต เราก็คลิกขวาหนึ่งครั้งตรงนี้ แล้วก็ให้ run as ตัว administrator นะฮะ แบบนี้พอดีเครื่องผมมีการติดตั้งไว้แล้วมันเลยขึ้นว่า remove ส่วนเครื่องของท่านตรงนี้จะขึ้นว่า install นะครับอ่าพอทำเสร็จนะครับวิธีการตรวจสอบนะฮะ เราก็ทำแบบนี้นะครับ เราจะมาที่ตรงนี้ตรง speaker ของเครื่องเนี่ย คลิกขวาไปหนึ่งครั้ง แล้วก็ Open Sound Setting Open Sound Setting ปกติของเราจะเป็นประเภท อย่างเช่น Output ก็มักจะเป็นชื่อ speaker อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ คราวนี้เราจะเห็นตัว Cable Input ตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า Output จากตัวลำโพงก็จะมาเป็น Input ของตัวอุปกรณ์เสมือนหรือว่าเคเบิลเสมือนนะฮะ ซึ่งตัว Cable Input ก็มาจากการติดตั้งตัว VB Cable เมื่อกี้นั่นเองนะครับ อ่าเราก็ถ้าเราเห็นตรงนี้แสดงว่าติดตั้งได้เรียบร้อยงั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัว Output แล้วก็ตัว Input ข้างล่างตรงนี้ให้เป็นตัว Cable นะ อันหนึ่งจะเรียกว่า Cable Input ก็คือจาก Sound นะครับ Output ของ Sound ก็มาเป็น Input ของ Cable แล้วก็ส่วน Input ตรงนี้ก็คือ Output ของ Sound ก็จะมาเป็น Input ของตัวไมโครโฟนนะฮะ ซึ่งเราจะต้องเซตแบบนี้นะครับ ในการที่จะแปลงเสียงที่เกิดจากตัว Microsoft Teams ด้วยตัว Microsoft Word หรือว่า Google Docs นะฮะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับที่เราจะต้องทำตอนที่เราเข้ามาที่ตัว Microsoft Teams ของเครื่องที่จะใช้อัดนะครับ เราจะต้องไปตั้งไมโครโฟนกับลำโพงแบบนี้นะฮะ ก็คือในนี้ผม capture หน้าจอไว้ ก็คือตอนที่เรามาเซตตัวไมโครโฟนที่จะใช้ อันนี้เน้นนะครับ อันนี้ของฝั่งเครื่องที่จะใช้ในการแปลงเสียงนะครับ ตัว speaker กับไมโครโฟนนะครับ ก็จะต้องเซตเป็น Cable Input เนี่ย VB Audio เนี่ยกับ Cable Output แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งพอเราทำอย่างนี้ได้คราวนี้ตัวเครื่องที่จะใช้ในการแปลงเสียงนะครับ ก็จะสามารถเอาตัวเสียงที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมนะครับ ใส่เข้าไปในตัว Microsoft Word แบบอัตโนมัติ แล้ว Microsoft Word ก็จะทำการแปลงเสียงนั้นให้ออกมาเป็นข้อความนั่นเองนะฮะ อันนี้คือหลักการทำงานของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้พูดจะมีกี่เครื่องก็ได้นะครับ เครื่องที่จะใช้ในการแปลงเสียงก็จะมีการปิดไมโครโฟนเอาไว้นะครับอ่าแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมดูนะครับ ตอนนี้ผมยัง control เครื่องที่ใช้ในการอัดเสียงอยู่จะได้ให้เห็นหน้าจออันนี้นะฮะพร้อมๆกันกับตอนที่ผมอยู่บนเครื่อง Mac สมมุติว่าเป็นผู้พูดที่อยู่ในการประชุมเนี่ยงั้นเครื่องที่ใช้ในการแปลงเสียงนะครับ ก็เข้ามาก็เปิด Microsoft Word แล้วก็เปิดไมโครโฟน แล้วเราต้องเช็คตรงนี้ด้วยนะครับว่าภาษาที่ใช้เนี่ยในนี้ภาษาไทยนะครับยังอยู่ในโหมด Preview ก็คือความแม่นยำในการแปลงอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนะครับ ส่วนภาษาอื่นก็มีนะครับ ภาษาจีนภาษาอังกฤษเนี่ยงั้นเราต้องเลือกภาษาก่อนนะครับ ข้อจำกัดของตัวนี้ก็คือ มันจะแปลงได้แค่ภาษาใดภาษาหนึ่ง ขณะเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมเกิดพูดภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับ อย่างเช่นพูดคำว่า good morning เนี่ย มันก็จะแปลงตัว good morning เป็นคำอ่านภาษาไทยนะครับ ไม่ได้พิมพ์ออกมาว่าเป็น G O O D M O R N I N G เนี่ยเห็นไหมครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ย good morning นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกภาษาหลักของเราให้ได้ก่อนนะครับ แล้วเราก็พูดไปเลยเรื่อยๆเลยนะ โดยเครื่องที่ใช้อัดนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ เครื่องที่ใช้อัดเนี่ยห้ามไปใช้โปรแกรมอื่นนอกจาก Microsoft Word นะครับ หรือว่าสวิตช์ไปโปรแกรมอื่นก็ไม่ได้นะครับ เพราะเมื่อไรก็ตามถ้าเรามีการสวิตช์ไปโปรแกรมอื่น อย่างเช่นตอนนี้ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย แล้วพอสวิตช์ไปอย่างเช่นผมมาคลิกที่เบราว์เซอร์เนี่ย ตัวไมโครโฟนของ Microsoft Word จะหยุดทำงานทันทีนะครับงั้นไมโครโฟนจะทำงานก็ต่อเมื่อเราอยู่ใน Microsoft Word นะฮะเนี่ยเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันเงียบไปแล้วแล้วมันบอกว่าให้แท็บหรือว่าคลิกที่ไมโครโฟนเพื่อที่จะเริ่มทำงานต่อเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่มีการพิมพ์เข้ามาในนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้พอเราสวิตช์กลับมานะครับ เราต้องมากดตัวไมโครโฟนใหม่ แล้วคราวนี้เราก็สามารถพูดต่อเข้าไปได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้ข้อความก็ค่อยๆแสดงขึ้นมา แล้วตัว Dialog ตรงนี้นะครับ เราจะย้ายไปตรงอื่นก็ได้ เพื่อไม่ให้บังตัวอักษรตอนนี้เนี่ย ผมก็มาคลิกตรงนี้ นะก็จะเห็นตัว move เนี่ย ผมก็คลิกที่ move แล้วคราวนี้ผมสามารถเลื่อนอันนี้ได้แล้ว อย่างเช่นผมเลื่อนขึ้นไปข้างบนหน่อยจะได้ไม่บังตัวอักษรอย่างเงี้ย ก็ได้ แล้วเราก็พูดต่อไป อ่ะคราวนี้เราก็พูดต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะคราวนี้พอเราเสร็จเราก็มาปิดตรงนี้ได้นะครับ นะ แล้วเราก็สามารถเซฟไฟล์นี้หลังสิ้นสุดการประชุมได้นะฮะ ซึ่งหลักการนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใช้กับตัว Google Doc ก็ได้ อย่างเช่นอันนี้ผมเปิดตัว Google Account ของผมมานะครับ ผมก็มาเลือกตรงนี้ แล้วก็เลือก Doc ตรงนี้ อพอเลือกเสร็จปุ๊บ มาคลิกที่ blank ตรงนี้ คลิกที่ blank เสร็จเราก็มาที่ tools ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ของตัว Google Docs จะเรียกว่า voice typing นะครับ ผมก็คลิก voice typing ไป นะแล้วใน Google Doc การทำงานก็เหมือนเหมือนกับของตัว Dictate ของ Microsoft Word อันนี้ก็ต้องเลือกภาษาก่อนเหมือนกันนะครับ เราก็มาดูว่าภาษาไทยนะฮะ คือถ้ารายงานเป็นภาษาอังกฤษเราก็พูดภาษาอังกฤษได้นะครับ ไม่มีปัญหานะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมหาอ่าไทย อยู่ตรงนี้ อ่าแล้วก็คราวนี้ผมก็มาคลิกตรงไมโครโฟน แล้วก็สามารถพูดได้เลย เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็จะมีเนี่ยคำพูดที่ผมพูด ซึ่งคิดซะว่าตอนนี้เป็นระหว่างการประชุมเนี่ยก็จะปรากฏขึ้นมาแบบนี้ ยังไงก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปลองใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ